แอฟกินข้าวกับพระเอก เรื่องราวของสาวแอฟทักษอร ซุ่มดินเนอร์กับพระเอกดัง งานนี้แห่จับตากันทั้งวงการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับเรื่องราวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวของนักแสดงสาวสวยอย่างแอฟทักษอร เชื่อว่าหลายๆคนนั้นต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเธอคนนี้เป็นอย่างแน่นอน เพราะต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมาก และเป็นนักแสดงที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับสาวแอฟถือว่าเป็นนักแสดงแนวหน้าของเมืองไทยอีกหนึ่งคน และอย่างที่ทราบกันดีว่าสาวแอฟของเรานั้นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่เลี้ยงดูลูกมาคนเดียวตลอด หลังจากที่เธอนั้นได้แยกทางกับสามี เธอนั้นก็ได้เก็บหัวใจของเธอไว้เป็นอย่างดี โดยการที่เธอนั้นครองตัวเองโสดมานานหลายปี ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวลือออกมาว่า เธอนั้นกำลังพูดคุยกับหนุ่มรุ่นน้องในวงการ ซึ่งตอนนี้ทางด้านของแฟนคลับก็กำลังสืบว่าหนุ่มดังกล่าวคนนั้นเป็นใคร และล่าสุด หนุ่มนนกุลชานนท์ก็ได้ลงสตอรี่ขอบคุณสาวแอฟที่ได้พาเขานั้นไปนั่งกินข้าวเลี้ยงในวันเกิดย้อนหลัง ซึ่งในสตอรี่นั้นหนุ่มนนกุลก็ได้ถ่ายให้เห็นสาวแอฟที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ข้างๆ งานนี้ทำเอาหลายๆคนนั้นแห่เข้าคอมเมนต์กันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ